สวัสดีทุกท่านชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษ ได้แก่คนที่เกิดกลางเดือนเมษายนจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะไม่สามารถระบุวันที่ที่แน่ชัดได้นะคะว่าดาวพระอาทิตย์ท่านยกเข้าสู่ราศีเมษวันที่เท่าไหร่อาจจะเป็น12เมษายนอาจจะเป็น13เมษายนอาจจะเป็น14เมษายนอาจจะเป็น15ก็ได้ ขึ้นอยู่กับปฏิทินของปีเกิดของคุณ ดังนั้นท่านใดที่มีปัญหาว่าดูราศีเกิดวันที่14เมษายนในปีที่คุณเกิดแล้วมันไม่ค่อยตรงกับ ชีวิต อย่างไรเสียมันขึ้นอยู่กับปฏิทินการโคจรของดาวพระอาทิตย์ในปีนั้นๆนะคะส่วนสวัสดีลัคนาชาวราศีเมษลัคนาคือคำใหม่ที่ประชาชนยังไม่ค่อยเข้าใจ บางท่านบอกว่าหนูเป็นราศี กัน สมมติบางท่านบอกว่าตัวเองเป็นราศีกันแต่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมษก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะอะไร เพราะลัคนามันไม่ใช่การเดินทางของดาวพระอาทิตย์ค่ะมันไปเชื่อมเวลาเกี่ยวกับการตกฟากการเกิดของเราในวันนั้นๆการเดินทางของดาวมฤตยูชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเข้ามาทับร่างของคุณตั้งแต่หัวจรดเท้ามันปฏิวัติหมดเลย คำว่าปฏิวัติก็คือปฏิรูปคือการเปลี่ยนแปลงคือการพลิกจากสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งหนึ่งแต่ด้วยท่านอยู่7ปีคุณก็เลยพลิกไม่รู้จะพลิกยังไงบางท่านนะคะขึ้นอยู่กับบุญทำกรรมแต่งแล้วล่ะว่าคุณมีบุญหรือมีบาป การเดินทางของดาวใหญ่มฤตยูชั่ว7ทีดี7หนดาวราหูดาวเสาร์ทำคลิปพิเศษไปแล้วนะคะวางแผนชีวิตกันเมื่อดาวใหญ่ยกย้าย ส่วนการเดินทางของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเทพ พระบุตร ดาวที่ เป็นตัวช่วยของมนุษย์ดาวพฤหัสบดีคือบุญค่ะ ดาวพฤหัสบดีคือบุญ บุญที่คุณสะสมมา เสาร์นี่อาจจะเป็นบาปที่คุณสะสมมานะคะ ดาวเสาร์เข้าบ้านตนเองในรอบ30ปีที่ราศีมังกรเรือนภพกรรมะการบริหารการจัดการของคุณซึ่งทำไปแล้วค่ะ100 กว่าวิดีโอนะคะคุณเกิดวันอะไรราศีเมษวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธวันพฤหัสบดีวันเสาร์ไปค้นหาวิดีโอได้นะคะ มันส่งผลอย่างไร คือเรือนภพที่10มีดาวเข้าไปอยู่ของชาวปัสสาวะนะคะแล้วก็ชาวราศีเมษมันจะส่งเสริมให้คุณเกิดภารกิจเกิดการกระทำเกิดบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นไม่ว่ามุมบวกหรือมุมลบขึ้นอยู่กับพื้นดาวส่วนบุคคลนะคะ มันไม่สามารถเจาะได้ว่ามันคือโชคดี มันไม่สามารถเจาะคำว่าโชคร้ายได้ในพื้นในช่อง YouTube มนุษย์มันมีทั้งดวงดีแล้วก็ดวงเสีย การที่ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่ราศี กุมช่วง เมษา64จนถึงเมษา65ก็เรียกว่าคุณก็คึกครื้นพอสมควร ดาวพฤหัสบดีคือนอกจากบุญแล้วมันคือผู้หลักผู้ใหญ่คือสติปัญญา ถ้าเป็นต้นไม้พระฤหัสบดีคือผลที่ออกลูกผลที่จะสร้างต่อไป นะคะบางท่านไม่มีผล คำว่าไม่มีผลก็คือดาวไม่สวยดาวพฤหัสบดีเสียก็ไม่มีลูกไม่มีหลานหนึ่งในคำทำนายเรื่องของการหาลูกหาหลานว่าเราจะเจริญเติบโตหรือสร้างเผ่าพันธุ์ได้หรือไม่พระฤหัสบดีสำคัญมากนะคะ พระฤหัสบดีสำคัญมากดังนั้นเมื่อพระฤหัสบดีเข้าสู่ราศี กุมเรือนภพลาภะของชาวลัคนาราศีเมษก็คงจะมีเรื่องดีพอสมควรปัจจุบันเมษายน 2565 จนถึงเมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวบุญเข้าสู่เรือนภพวินาศ คำว่าวินาศคือ เหมือนห้องขังอะค่ะ ถูกจับ ให้ล็อกอยู่กับที่ ดาวพฤหัสบดีคือตัวขยาย ตัวขยาย ท่านไปขยายอะไรในเรือนภพวินาศของชาวราศีเมษล่ะถ้ามองในด้านดี ถ้ามองในด้านดีราศีวินาศมันก็คือการดูแลการเยียวยาการรักษาการเดินทางไกลการทิ้งถิ่นฐานการที่หมกตัว อยู่กับบางสิ่งบางอย่าง หมกตัวอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง นะคะมันจะหมกตัวอยู่กับบางสิ่งบางอย่างคืออะไรคนเกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของภารกิจการงานยังไม่เติบโตเต็มที่หรือผู้ใหญ่ยังไม่สนับสนุนคนเกิดวันจันทร์โยกย้ายถิ่นฐานหรือแม้แต่มีปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านเรื่องทรัพย์เรื่องสินสำหรับคนดวงร้ายคนเกิดวันอังคารการเงินการทองที่หามาได้ช่วงเมษา64จนถึงเมษา65อ้าวมันถูกบล็อกละดังนั้นการหาเงินหาทองก็เริ่มจะยากขึ้นฝืดเคืองขึ้นคนเกิดวันพุธถ้ารอถึงตำแหน่งงานไม่ว่าจะเด็กนักเรียนนักศึกษาคำว่าตำแหน่งงานก็คือ อาจจะอยากเป็นหัวหน้าไหมอาจจะอยากเข้าชมรมนี้ไหมอาจจะไปทำกิจกรรมนี้ไหมก็คือยังไม่ได้ทำนะคะหรือยังถูกบล็อกด้วยบางสิ่งบางอย่างอยู่ส่วนคนทำงานคนเกิดวันพุธกลางวันก็คงจะเป็นเรื่องตำแหน่งงานหน้าที่ตำแหน่งงานอยากจะขยายไหมอยากจะเจริญเติบโตไหมดาวพฤหัสบดีท่านบล็อกถูกบล็อกอยู่ด้วยคำว่าวินาศก็ขอให้อดทนไปอีกนิดนึงคนเกิดวันพฤหัสบดีหนักเลย หนักเลยเพราะดาวเสาร์ดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวขวางเบอร์บาร่าอยู่แล้วดาวพฤหัสบดีของคุณกำลังจะหาทางออกได้เมื่อท่านอยู่กุมยกเข้าสู่ราศีมีนเรือนภพวินาศอ้าวถูกกักอีกละ ถูกกักถูกขังอีกละเพราะอะไรเพราะดาวเสาร์เจ้ากรรมนายเวรเขายังบล็อกอิทธิพลในเรื่องชีวิตของคุณอยู่ถึงแม้ว่าคุณจะเจริญเติบโตช่วงหนึ่งหรือมีโอกาสมีทางรอดอย่างใดอย่างหนึ่งแต่พอพฤหัสบดีเข้าสู่ราศีมีนก็เลยมีปัญหา คนเกิดวันศุกร์ ดาวพฤหัสบดีทักษามนตรีการเจริญเติบโตถ้าเป็นคนก็คือผู้ช่วยเหลือผู้เกื้อกูลหรือถ้าเป็นสถาบันดาวพฤหัสบดีคือสถาบันการเงิน ดังนั้นถ้าบอกว่าใครจะกู้หนี้ยืมสินนู่นนี่นั่นก็ยังติดติดขัดอยู่นะคะยังติดติดขัดอยู่ ยังไม่ลุล่วงในการเจรจา คนเกิดวันเสาร์ ดาวเสาร์ทักษา บริวารดาวพฤหัสบดีทักษาอายุคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยกดความเจริญเติบโตของคุณอยู่อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าตอนนี้หมกตัวก่อนนะคะ คนเกิดวัน พุธราหู พุธราหูดาวพฤหัสบดีทักษากาลกินีเข้าบ้านตนเอง คำว่าวินาศคือข้างหลัง คำว่าวินาศคือข้างหลังมีบางสิ่งบางอย่างคอยเสียดแทงคอยทิ่มแทงคอยกะจะตะครุบทำร้ายคุณอยู่คนเกิดวันพุธกลางวันเดี๋ยวพระฤหัสบดีเข้ามาทับลัคนาแล้วก็ราศีในปีหน้าคือตอนนี้อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะคะ สำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนเพราะปีหน้า 19 เมษายน 2566 จนถึงเมษายน 2567 เจ้ากรรมนายเวรจะเล่นงานคุณได้ นะคะส่วนการที่ดาวพฤหัสบดีจะเข้ามาทับลัคนาราศีเมษในปีหน้าตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2565 เป็นต้น 66 เป็นต้นไปลืมนึกว่าปีนี้ยังปี 64 อยู่ ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ พระฤหัสบดีเข้าเกณฑ์ปัสสาวะชีโวไหม <coughs> ก็คือคำว่าดาวพฤหัสบดีทับลัคนาของคนชาวปัสสาวะเนี่ยค่ะ มันจะเกิดอย่างไร มันมีโทษทุกข์ไหม ขอบอกว่ามันขึ้นอยู่กับ พื้นฐานดวงแต่ละบุคคล บางคนก็อาจจะโชคดีก็ได้เจริญเติบโตก็ได้เพราะอะไร เพราะดาวพฤหัสบดีท่านเป็นเจ้าเรือนภพสุภะค่ะ ภพสุภะคือการเจริญเติบโต ดาวพฤหัสบดีก็คือการเจริญเติบโตเมื่อท่านเข้ามาทับร่างทับลัคนาของคุณคุณก็จะเจริญเติบโตขึ้น เจริญเติบโตด้วยเรื่องอันใดคนเกิดวันอาทิตย์เรื่องการงานภารกิจหน้าที่รู้ทุกอย่างลุล่วง คนเกิดวันจันทร์กู้หนี้ยืมสินได้ไหมก็คือโอเคผ่านเลยคุณจะตั้งต้นที่ผ่านมาล้มละเลระนาดกันเป็นแถบๆนะคะคุณอาจจะ สร้างหลักปักฐานหรือแม้แต่ดาวพฤหัสบดีคือการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดน คุณจะโยกย้ายที่อยู่แน่นอนเลยคนเกิดวันจันทร์หรือไม่ก็ย้ายจากถิ่นเก่าไปสู่ถิ่นใหม่ที่เจริญขึ้น นะคะ แล้วก็ดาวมฤตยูที่ฉันทำไว้ว่าเข้าสู่เรือนภพ กดุมภะราศีพฤษภมันจะส่งเสริมให้คุณเจริญเติบโตเลยคนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันอังคารดาวพฤหัสบดีทับลัคนาพฤหัสบดีคือสีสีคือความเจริญเติบโตคือความงามคือ คุณธรรมศีลธรรมที่ดีเลิศคือความสะดวกคือความสบายคือความสำเร็จ พฤหัสบดีก็คือความสำเร็จอยู่แล้วดังนั้นคนเกิดวันอังคารถ้ารออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่โดยเฉพาะดาวเสาร์ทักษาเดชเข้าสู่ราศีกุม อำนาจวาสนาบารมีของคุณจะแผ่ขยายเป็นนักเรียนก็อาจจะได้เป็นประธานนักเรียนสมัครอะไร <coughs> ในลักษณะนักเรียนนักศึกษาก็จะได้ขึ้นสู่ที่ดี คนวัยทำงานการเงินการทองรู้สึกสดชื่นแจ่มใสรู้สึกหูตาฟ้าฟางรู้สึกสติปัญญาแจ่มใสนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีคือตัวสติปัญญาไงคือทำอะไรอะดาวพฤหัสบดีคือผลใช่ไหมผลของต้นไม้ ท่านตำแหน่งราชาโชคด้วยผลนี่โอ้ยหลังมาเทมาอาบชโลมหลังจากที่คุณหนักหนาสาหัสมาช่วงหลายปีที่ผ่านมาคนวันอังคารก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะลืมตาอ้าปากแล้วก็ประสบผลสำเร็จคนเกิดวันพุธกลางวันดาวพฤหัสบดีทักษาเดชเดชคืออะไรเดชคืออำนาจวาสนาบารมีหรือบุญเก่าและโดยเฉพาะดาวเสาร์เข้าสู่ราศีกุม เรือนภพลาภะ แล้วก็ราศีกุมของคุณดาวราหูเนี่ยค่ะคือ ทักษาสี มันตกไปหลายสิ่งหลายอย่างจะประเดประดังก็หมายความว่าเป็นโอกาสเลยสำหรับราศีเมษลัคนาเมษทุกท่านที่จะเจริญเติบโตเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าทับลัคนา นะคะคนเกิดวันพุธกลางวันนี่รู้สึกหน้าตาสดชื่นจะนู่นนี่นั่นแจ่มใสไปหมดเลยนะคะมีสิริมงคลจะทำอะไรจะติดต่อเจรจาอะไรก็ดูลุล่วงเพราะว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะมีปัญหาหนักตอนที่มฤตยูเข้ามาทับราศีเมษเพราะอะไร มฤตยูไปตกตุ้มในบ่อโคลนบ่อขยะ บ่อโสโครกแล้วความไม่ดีทั้งหลายก็หลั่งเข้ามาทับตัวทับตนคุณนะคะนักเล่าข่าวท่านหนึ่งเกิดราศีเมษ โอ้ดาวอังคารเจ้าเรือนวันพุธกลางวันดาวอังคารเจ้าเรือนราศีเมษกองอยู่ที่บ้านตนเองเจ้ากรรมนายเวรแรงมากแกจึงมีเหตุเป็นไป คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีอย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้ากรรมนายเวรตัวขัดตัวขวางตัวที่เข้ามาฝึกขันติบารมีของคุณขั้นสูงเนี่ยค่ะท่านเข้าสู่เรือนภพลาภะ ก็คงจะมีโอกาสงอกเงยกับเขาบ้างแล้วก็มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาบ้างแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพ ทับลัคนาแล้วก็ตำแหน่งราชาโชคก็ได้รับการยกย่องการให้เกียรติในระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าจะทำอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จนะคะมีเกณฑ์ลุล่วง คนเกิดวันศุกร์ดาวพฤหัสบดีทักษามนตรีมนตรีนี่โอ้โหแบบถ้าเด็ก ถ้าสอบจะสอบอะไรสอบเรียนต่ออะไรก็แล้วแต่จะแบบ พุ่งเลยค่ะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยแล้วที่สำคัญนะดาวเจ้าเรือนราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยค่ะดาวอังคารทักษาสีคือบ่อเงินบ่อทองบ่อสิริมงคลเลยนะคะคุณเป็นคนที่โชคดีมากที่เกิดวันศุกร์แล้วก็ราศีเมษลัคนาเมษแต่สุขมากสุขน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะไม่ใช่ทุกคนจะสุขหมดเลย นะคะ ไอ้คำทำนายที่บอกว่าดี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 หรือไม่ดีมันมีดวงส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะดวงส่วนบุคคลคือที่สุดของความเป็นมนุษย์ของแต่ละบุคคล เราจะต้องไปหาคำตอบกันในพื้นดวงชะตา ชีวิตที่ จะเจริญเติบโตหรือว่าจะดับสูญขึ้นอยู่กับพื้นดวงทั้งสิ้น ไม่ใช่ในคลิปทำนายของหมอดูทั้งหลายใน YouTube นะคะ เมื่อ คุณเกิดวันศุกร์ราศีเมษลัคนาเมษ พื้นดวงของคุณเนี่ยค่ะตอนที่ 6-7 ปีมาเนี้ยแม้ว่าจะมีกรรมหลายคนแต่คนเกิดวันศุกร์อย่างน้อยก็ยังประคองตัวได้ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีทักษามนตรีมนตรีคือการเจริญเติบโตเนี่ยค่ะมันเข้ามาทับร่างของคุณจะนำพาให้คุณพุ่งเลย เด็กนักเรียนนักศึกษาอยากจะสอบอะไรก็รู้สึกโอ้โหที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนวินาศนะคะวินาศก็คือถูกกด ถูกกัก ถูกจำกัดสิทธิ์ถูกริดรอนเสรีภาพ พฤหัสบดีเข้าทับร่างตำแหน่งดีด้วยราชาโชค ราชาโชคคำว่าราชาโชคคือโชคที่ฟ้าประทาน พระฤหัสบดีคือโชค ของมนุษย์เป็นโชคสองเด้ง บุญเก่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำมาพระฤหัสบดีจะบันดาลคุณให้คุณเลยแล้วก็มฤตยูเข้ามาที่ราศีการเงินการทองและโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนเนี่ยค่ะเยอะมาก นะคะแล้วก็ดาวพฤหัสบดีทักษามนตรีของคนเกิดวันศุกร์เนี่ยถ้าบอกว่าใครที่รอตำแหน่งอยู่หรือใครที่กำลังอยากจะได้เลื่อนตำแหน่งนู่นนี่นั่นแล้วไม่ได้เลื่อนสักที ไม่ได้เลื่อนสักทีเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วค่ะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัววันเกิดของคุณเข้าสู่เรือนภพลาภะทำอะไรก็เป็นโชคเป็นลาภดาวพฤหัสบดี ความทรงอยู่ในชีวิตของคุณวิถีการดำเนินชีวิต เข้าสู่ทัพลัคนาไม่ถูกกดดันละคุณก็จะเจริญเติบโตขึ้นในระดับหนึ่งใน ระดับหนึ่งตามพื้นดวงส่วนบุคคลว่าจะมากหรือน้อย คนเกิดวันพุธราหูเป็นห่วงมาก เป็นห่วงมากราชาโชคคือฟ้าประทาน ฟ้าประทาน กาลกินีก็คือสิ่งชั่วร้าย ฟ้าอาจจะประทานสิ่งที่ไม่ดีไม่งามสิ่งที่คุณต้องแก้ไขสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงสิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนแปลง นะคะคนเกิดวันพุธราหูผูกดวงออกมาแล้วเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษต้นดีปลายร้าย ดังนั้นเด็กๆที่เข้ามาฟังใครก็ตามก็ขอให้ดูแลตัวเองในช่วงขาขึ้นอย่าลืมว่าเราจะไปได้ตลอดนะคะเพราะว่ามนุษย์มันอยู่ในเกมแห่งกรรมกันทุกคน ทำไมดิฉันถึงกล้าการันตีบางสิ่งบางอย่างเพราะดวงดิฉันก็ส่งดิฉันไปศึกษาเรียนรู้แล้วกว่าจะมาเดินทางมาจนถึงวันนี้คือดิฉันเก็บประสบการณ์เก็บองค์ความรู้หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะแม้แต่การสะเดาะเคราะห์การดูดวงการ นู่นนี่นั่นที่เราเคยไปทำตามที่หมอดูคนอื่นบอกมามันไม่จริง มันไม่จริง แต่ ถ้าสมมติว่าดวงคุณกำลังจะดี สมมติว่าดวงคุณกำลังจะดีแล้วคุณไปทำพิธี แล้วผลปรากฏว่าดวงดี มันไม่ใช่เพราะว่าคุณไปทำพิธีนะคะ มันเป็นเพราะที่ดาวจะเดินค่ะ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ควรแก้ปรับปรุง ในชีวิตของเราไหม หนึ่ง นอกจากดวงชะตาคือโครงร่างของเราทั้งหมดเราแขนขาดขาขาดเราผิวพรรณงามไหมเราหน้าตาผ่องใสไหมจิตใจเราดีไหม อย่างดิฉันเป็นสายหมอดูไม่ใช่สายมูเตลูนะคะอย่ามาถามเรื่องแก้กรรมกับดิฉันนะดิฉันน่ะชอบคำว่าแก้กรรมคือแก้พฤติกรรมเปลี่ยนดวงคือเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ คุณจะเอา เทคนิคไหนกลยุทธ์ไหนวิธีไหนมาเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณล่ะ ถ้าคุณจะไปสายมูเตลูบูชาไหว้พระไหว้เจ้าจุดธูป16 ดอกทั้ง365 วัน366 วันเพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้นคุณก็ทำไป คุณก็ทำไปค่ะถ้าคุณสบายใจหรือคุณจะไปไหว้พระตรงโน้นตรงนี้ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้คำว่าไปไหว้พระสวดมนต์ภาวนาถ้าสมมติว่ามีคนบอกคุณไปทำบุญมีคนบอกคุณไปแล้วคุณคิดว่าบุญจะช่วยเหลือคุณคุณไม่ได้ทำดีโดยเจตนา คะแนนความดีของคุณมันก็ลดสิ คะแนนความดีของคุณลดจริงๆ เพราะคุณคิดเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง อุ้ยไปทำแล้วจะดี คุณไม่ได้ทำโดยเจตนาหลักพุทธศาสนาจริงๆการกระทำทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เจตนาอุ้ยอยากจะไปไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเสริมสิริมงคลตัวเองให้จิตใจสบายเอ้ยเราจะได้เผื่อแผ่บุญให้กับลูกกับเมียกับผัวกับพ่อกับแม่กับเพื่อนกับญาติโกโหติกากับ เจ้ากรรมนายเวรกับสรรพสัตว์ทั้งหลายโอ้ยแค่คิดบุญมาแล้วค่ะขนาดคุณยังไม่ลงมือทำ ถ้าคุณได้ลงมือทำด้วยอ่ะบุญมันก็คะแนนสูงขึ้นสิ โอ้ยอาจารย์ครับผมทำดีมาตลอดตั้งแต่เด็กเลยทำไมชีวิตผมย่ำแย่เอ้า บางคนบอกว่าทำดีมากเลยฉันผิดอะไรฉันผิดอะไร ชีวิตจึงบัดซบ มันพูดยากอะค่ะมันพูดยาก แต่ถ้าหมอดูแนะนำให้คุณไป แล้วคุณไปแล้วก็สบาย สบายใจไปอยากทำก็ทำถ้าหมอดูบอกคุณว่า ให้ไปสะเดาะเคราะห์นะเอามา 4,999 บาทเอามา 9,999 บาทถ้าหมอดูเก่งขนาดนั้นทำไมเขาต้องมาขอร้องขอเงินจากคุณล่ะ ทำไมเขาไม่แก้กรรมให้ตัวเองก่อนล่ะคะ อันนี้ไม่ได้แซะนะไม่ได้แซะหมอดูมนุษย์เพื่อนคนอื่นนะคะแค่เล่าในช่อง YouTube ของตัวเองให้ทุกท่านที่หลงเข้ามาฟังเนี่ย ได้ฉุกคิดบ้าง ถ้าดิฉันเก่งจริง แก้กรรมให้คุณได้ดิฉันแก้ให้ตัวเองก่อน อาจจะ ไม่มายุ่งกรรมกับพวกคุณก็ได้ แค่กรรมตัวเองนี่ก็ดูแลให้มันเรียบร้อยปลอดโปร่งหรือไปแก้ให้ลูกให้ผัวให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ให้เพื่อนที่เคยช่วยเหลือกันให้ครูบาอาจารย์ที่เคยสอนสั่งวิชาให้ดิฉันจะตามไปแก้ทุกคนก่อนที่จะมาแก้พวกคุณ ฝากไว้ให้คิด เปลี่ยนดวงคือเปลี่ยนพฤติกรรม นอกจากดวงชะตาที่มันหมายถึงโครงร่างของชีวิตมนุษย์แล้วแขนขาดขาขาดไหมตาบอดไหมเท้าดุนไหมหรือนู่นนี่นั่นไหม อันดับสองที่ดิฉันเชื่อว่ามันมีผลจริงเพราะดิฉัน ทำมาแล้วในเรื่องนี้ก็คือการเปลี่ยนชื่อสกุล ชื่อสกุลมันคือเสื้อผ้า อย่างอลิสา เศรษฐคำดิฉันใช้มา3 ครั้ง หลบจากอลิสา เศรษฐคำไปใช้ชื่ออื่นโอ้โห ดิ่งเหวเลยค่ะ <laughs> ดิ่งเหวเลยชื่อนั้น กลับมาใช้อลิสา เศรษฐคำอีกเพราะอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ ในบรรดาชื่อที่มีทั้งหมดอาจารย์บอกว่า ชื่ออลิสา เศรษฐคำนี้คือดีที่สุดดิฉันก็กลับมาใช้อลิสาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้เรียนโหราศาสตร์ ด้วยความ อยากจะทดสอบทดลองดิฉันเป็นฝ่ายทดสอบทดลอง ดิฉันเป็นคนที่ต้องรู้ลึกถึงก้นเลยดิฉันไม่ใช่สายก๊อปปี้ ดังนั้นถ้าพวกคุณมาฟังแล้วรู้สึกว่ารู้สึกว่าดิฉันแปลกๆ <laughs> ทุกอย่างมันเกิดจากการตกผลึกเราไม่ใช่สายเลียนแบบดิฉันไม่ใช่หมอดูที่ไปก๊อปคนอื่นมาแล้วเอามาทำนายทุกอย่างมันเกิดจากหลักวิชาทั้งสิ้น นะคะ แล้วก็เงินทองที่คุณให้มาก็ไม่ใช่อะไรมากนะคะมันอยู่กองอยู่ตรงนี้ไปหมดเลย นะคะ คือเอาไปศึกษาแล้วค้นคว้าจริงๆนอกจากพอหลังจากเรียนโหราศาสตร์ปุ๊บโอ้ยอยากจะทดสอบทดลองว่าเรามีความเก่งกาจแค่ไหน ก็ผลปรากฏว่าไปเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนามสกุลอื่นด้วยนะคะ ผลปรากฏว่าไม่รอด กลับมาใช้ครั้งนี้อลิสา เศรษฐคำเหมือนเดิมก็ตอนนี้เรียนระดับปริญญาโทแล้วก็คงจะไม่ใช้ชื่ออื่นอีกแล้ว นอกจากดวงชะตาที่เป็นโครงร่างของชีวิตมนุษย์ว่าเรามีดีมีเสียอะไรมีแข้งขาขาดตรงไหนหรือเปล่าการเงินการทองเรารั่วหรือเปล่ามีผัวมีเมียหรือเปล่ามีลูกหรือเปล่าการงานเราเป็นยังไงมันอยู่ที่ดวง อันดับสองที่ดิฉันให้ความเชื่อถือก็คือชื่อสกุลค่ะคุณจะต้องหาชื่อสกุลที่ดาวในดวงเนี้ยค่ะสวยงามแล้วก็นำพามาชีวิตของคุณได้ส่วนการไปสะเดาะเคราะห์ทำพิธีนู่นนี่นั่นทำเพื่อสบายใจก็ไม่เสียหลายถ้าคุณมีเงินจะจ่ายนู่นนี่นั่นคุณอยากจะเดินทางไปก็ไป แต่หวังว่าจะให้ท่านช่วยแล้วดีขึ้นน่ะ คืออย่าลืมว่าเหมือนที่ที่ฉันบอกว่าโอ้ยวันนี้เราอยากสวดมนต์ไหว้พระจังเลย เราอยากจะเผื่อแผ่อุทิศบุญกุศลให้31ภพภูมิแค่คุณคิด บุญก็เกิดแล้วค่ะ แค่คุณคิดบุญน่ะมันเกิดแล้วแต่มันพิสูจน์ไม่ได้คุณไปเอาสารเคมีหยดไปดูว่าบุญกี่กิโลกรัมกี่นู่นนี่นั่นมันไม่ได้การเกิดเป็นมนุษย์เราต้องเอาชีวิตเราเป็นเดิมพัน ส่วนการเดินทางของดาวพฤหัสบดีที่จะเข้าสู่ราศี พฤษภเป็นเชื่อมของสัมพันธ์กับรายได้ นะคะการเจริญเติบโตในเรื่องของ การสร้างหลักทรัพย์หลักสินแล้วก็บางอย่างที่จะเจริญเติบโตก็หมายความว่าดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่ราศีเมษ พฤษภ ในปีหน้า 2566 ก็จะเป็นคุณกับชาวราศีเมษเกือบจะทุกคนค่ะแต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะขอบคุณค่ะ